สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Panisara Kamma นะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่อง preliminary treatment ค่ะ ขั้นตอนการเตรียมบำบัดน้ำเสียนะคะ หน้าที่นะคะจะช่วยดักขยะลดการอุดตัน ป้องกันความเสียหาย ส่วนอุปกรณ์นะคะจะช่วยให้กระบวนการถัดไปทำงานได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพค่ะ อุปกรณ์หลักก็จะมีพวก screening Contaminator Remove E Q Tank ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นภาพรวมกระบวนการการบำบัดน้ำเสีย Preliminary Primary Secondary แล้วก็ Advanced นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งในระบบตะแกรงถังดักกรวดทราย ถังปรับเสมอ มาตรวัดอัตราการไหลค่ะ ต่อไปจะเป็นตะแกรงดักขยะนะคะ Screening จะเป็นหน้าที่ดักวัสดุแข็งแรงขนาดใหญ่ ป้องกันปั๊มอุดตัน ลดการสึกหรอของอุปกรณ์ ลดภาระระบบบำบัดถัดไปนะคะ ก็จะมีประเภทตะแกรงอยู่สี่ประเภทนะคะ แล้วก็ค่าควบคุมการออกแบบก็จะเป็นความเร็วผ่านตะแกรงก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่ง เมตร per sec นะคะ ไม่เกิน หนึ่งจุดสอง เมตร per sec ค่ะ ส่วนการกำจัดของแข็งนะคะ ก็จะเก็บแล้วก็ตากแล้วก็อัดน้ำออก แล้วก็ฝังกลบตามสุขาภิบาลค่ะ ข้อดีนะคะจะลดความเสียหายของปั๊ม ลดกลิ่นการตกค้างทำให้ระบบ downstream นะคะทำงานได้เสถียร ส่วนประเภทตะแกรงนะคะก็ จะมี ก็จะมี close stream นะคะ ก็จะเป็นช่องว่างมากกว่า หรือเท่ากับ หก มิลลิเมตร นะคะ แล้วก็ สอง จะเป็น fine stream fine stream ค่ะ จะอยู่ที่ สองจุดสาม ถึง หก มิลลิเมตร นะคะ ส่วน สาม นะคะ micro screen นะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร สี่ นะคะ จะอยู่ในท่อรวบรวมน้ำฝน ท่อรวม ก็จะใช้ truss rod ช่องว่าง สี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ค่ะ ระบบทำความสะอาดของตะแกรงนะคะ manual นะคะ จะใช้แบบเอียงหรือแบบตะกร้าค่ะ Mechanical นะคะ ก็จะมี reciprocating valve แล้วก็ chain cable driven นะคะ แล้วก็จะเป็น catenary screen นะคะ แล้วก็ continuous self cleaning screen นะคะ ก็จะเป็นอันที่ดีที่สุด ส่วนข้อออกแบบ ค่ะก็จะควรมี สอง ชุด หนึ่งทำงาน หนึ่งสำรอง แล้วก็มีพื้นที่ยืนทำงานและล้างทำความสะอาดง่าย แล้วก็ลด head loss ค่ะ ส่วนเครื่องบดตัดย่อยนะคะ ก็จะมีหน้าที่บดขยะให้เล็กลงเพื่อไม่ให้ปั๊มอุดตันข้อจำกัดนะคะ แต่จะไม่ลด บี โอ ดี แล้วก็ถ้ามีกรวดมากใบมีดจะสึกเร็ว แล้วก็ไม่นิยมใช้ในไทยค่ะ ส่วนถังดักกรวดทรายนะคะ มีหน้าที่ดักกรวดทรายเศษแก้ว ป้องกันการสึกหรอของปั๊มและท่อ ลดการสะสมในถังเติมอากาศ ค่ามาตรฐานนะคะ ดักอนุภาคอยู่ที่มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง มิลลิเมตร ประสิทธิภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วนปัจจุบันนะคะจะดัก ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถังดักประเภทถังดักกรวดทรายนะคะ ก็จะมีแบบเติมอากาศนะคะ เติมอากาศไม่ให้อากาศ spiral roll นะคะ อนุภาคหนักจมแต่สารอินทรีย์ยังลอย กรวดทรายสะอาด แล้วก็สามารถควบคุม Air Flow Rate สำคัญมากนะคะ ต้องมี muffle ลดการลัดวงจรของการไหล แล้วก็จะเป็นแบบน้ำวนนะคะ ก็จะใช้ใบพัดสร้างการหมุนวน แล้วก็กรวดจะตกลงสู่ muffler นะคะ แล้วก็ใช้ Air Lift ปั๊มสูบนะคะ จะดูแลยากไม่เหมาะกับในไทยค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบ Detritus Tank นะคะ ก็จะเป็นคล้ายถังตกตะกอนสี่เหลี่ยม เวลากักน้ำสั้นอาจมีสารอินทรีย์ตกด้วย แล้วก็ต้องใช้เครื่องกวาดตะกอนค่ะ แล้วก็จะมีแบบน้ำไหลแนวนอน ควบคุมความเร็วที่ ศูนย์จุดสาม เมตร per sec แล้วก็จะใช้ Partial Flume หรือ Weir ควบคุม flow แล้วก็ใช้ Chain and Flight System ในการกวาดทราย ข้อออกแบบนะคะ ต้องเผื่อพื้นที่ป้องกันการปั่นป่วนที่หน้าเข้าออกค่ะ ต่อไปจะเป็นปริมาณกรวดทรายบวกวิธีแยกนะคะ ปริมาณกรวดทรายทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อ หนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรน้ำเสียค่ะ ส่วนความหนาแน่นนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร วิธีการแยกกรวดทรายก็จะมีพวก Screw Conveyor แล้วก็ Chain and Bucket Elevator แล้วก็ Clamshell Bucket แล้วก็ Slurry Pump แล้วก็ Air Lift Pump ค่ะ การกำจัดนะคะจะเป็นพวกฝังกลบถังพักกรวดทรายต้องปิดมิดชิด มีสารอินทรีย์สูง ถังปรับเสมอนะคะ อี คิว Tank ก็จะมีหน้าที่ปรับการไหลให้สม่ำเสมอลดการแกว่ง บี โอ ดี แล้วก็ เอส เอส ลดการ shock load แล้วก็ทำให้ System Downstream ทำงานเสถียรขึ้นเหมาะกับอาคารสูง ชุมชนขนาดเล็ก โรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ต่อไปเป็นการวางระบบ E Q Tank ก็จะมี สอง รูปแบบก็จะมี inline น้ำทั้งหมดเข้า E Q จะได้ผลดีที่สุด ส่วน sideline ก็จะเก็บน้ำเฉพาะส่วนเกิน ส่วน peak ใช้ปั๊มเล็กกว่า ข้อดีนะคะจะลดภาระระบบตกตะกอนต้น ลดขนาดอุปกรณ์ downstream เติมอากาศจะเพิ่มประสิทธิภาพ sedimentation ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ถ้ากระบวนการถัดไปเป็น anaerobic anoxic นะคะ ห้ามเติมอากาศ ส่วนออกแบบถังแบบ E Q Tank เนี่ยต้องใช้ Inflow Mass Diagram นะคะ ขั้นตอนนะคะจะเป็นการวาดกราฟปริมาณสะสมน้ำ แล้วก็จะขีดเส้น Q E V G แล้วก็จะหาระยะระหว่างจุดสูงสุดต่ำสุด เท่ากับปริมาณถังเพิ่ม Safety อยู่ที่ ยี่สิบถึง เอ้ย ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ การวัดอัตราการไหลนะคะ ก็จะมีความสำคัญของอัตราการไหลกำหนดขนาดและประสิทธิภาพของอุปกรณ์ เช่นตะแกรงถังดักกรวดทรายถังตกตะกอนส่งผลต่อเวลาการตกตะกอนและการดักจับตะกอนป้องกันความเสียหายต่ออุปกรณ์ downstream นะคะ หลักการคำนวณเบื้องต้นก็จะเป็น Q เท่ากับ V ส่วน T Q ก็จะเท่ากับอัตราการไหล V เท่ากับปริมาตรน้ำ และ T ก็เท่ากับเวลาค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ถ้าไหลเร็วเกินไปทำให้ของแข็งไม่ถูกดักจับ ถ้าไหลช้าเกินไปประสิทธิภาพต่ำทำให้น้ำน้ำค้างในระบบนานค่ะ ขอบคุณค่ะ